นั่งอยู่เฮือนก็คือฮอดลูกลูกไปกรุงเทพก็บ่มาจักเทื่อไปทำการทำงาน เทิงน้อยเทิงใหญ่ได้งานเงินแล้วว่ามีเงินเดือนก็บ่มายามแม่จักเทื่อ โอ้ยลูกก็ได้เนาะ แล้วมาบาดนี้พ่อแม่เอ๋ย ฟังบังก่อนตอนหัวอกพ่อแม่ซ้ำลูกบ่ลำแลดู ทนอดสูมาหลายปีทรัพย์บ่มี ลูกน้อนี้ และแต่หลายปีลูกยังน้อยพ่อแม่คอยเลี้ยงจนใหญ่ เรียนประถมจนว่าจบม.ปลายปริญญาเจ้าก็ได้เป็นนายแล้วบ่เอาหา ลูกคำเอ๋ยว่าพากันไปทำงาน หลายปีแล้วละนะเจ้าบ่อวยมาหา พ่อแม่หมดสวนนาเสียกิน บ่มีแล้ว สองผัวเมียมีตากัดแขวไปทำงานรับจ้างเพิ่นให้บ่นานะบ่มีน้ำเพิ่นคอยแต่ลูกสิอวยคงขึ้นมาเยี่ยมแม่อยู่เฮือน ลูกคำเอ๋ยลูกบุญวันนั้นหน้าเขายังไหวมาหา ยามบิดามารดาพ่อแม่เขาปีหลายครั้ง ลูกก็ยังพากันไปไว้หน้าปีไม่มากกะมิดมีเข้าพรรษากะมิดจ้อยออกพรรษากะมิดจ้อยได้คอยแล้วกะบ่มา หาท่านมากะมิดจ้อยเจ้าบ่อวยมาหา คำแพงเอ๋ยสังมาปลายมารดาได้นั่งเหงาเศร้ากุม แล้วสิบสองสิงหาเพิ่นว่าเป็นวันแม่ก็บ่เห็นมาดูแลพ่อแม่เจ้าอยู่บ้านเก่าเนาะคำเอ๋ย บาดว่าลูกคนอื่นเข้ามาหาพ่อแม่เขายิ้มเปยเปยพ่อแม่เขายิ้มเปยเปยได้หัวหาวเข้าใส่กัน ละบัดหาลูกน้อแม่นั่นเจ้าบ่อวยขึ้นหา หาท่านว่าพ่อกับแม่รอคอยกะบ่เห็นเจ้ามาซ้ำเมื่อใจดำแท้นอลาไปใส่นอจังบ่ไหว คำแพงเอ๋ยหรือไปถือคนสวยเขาน่ะลวงหลอกตมลูกสาวลาจังบ่มา ลูกคำเอ๋ยสั่งมาปายพ่อแม่นี่นังข้าเจ้าบ่ไหวขึ้นหา หาท่านว่าก็รอคอยก็บ่เห็นเจ้ามาซ้ำฝากเสียงรับมา เทื่อได้ยินให้คืนบ้านให้มายามพ่อกับแม่แน่เด้อ เดี๋ยวนี้เท่าพ่อก็แก่ เดี๋ยวนี้แม่ก็แก่มาดูแลพ่อแม่บ้างอยู่ทางบ้านให้อวยคืน หูบ่หนอว่าพ่อแม่นี่คำมาได้นอนในสะเอื้อนเศร้าคำละกำใจ ไปทางไหนนอคำแพงบ่อวยมาคืนบ้าน หรือสิของให้แต่มันดาเท่าลงเผาแม่มจังสิอวย จังแม่นสตาสวย เลี้ยงลูกมาคุณบ่มีน้องทอน้อยมาคอยเลี้ยง บาดแกมา หนอคำเอ้ยโอ้ยโอ้ยคำแพงเอ้ย